เอาละครับก็สวัสดีนะครับผมท่านผู้ชมทั้งหลายตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Ultraman Nexus อีกแล้วนะครับคราวนี้เราไม่ได้มาเล่นใน Story Mode หรือมาเล่นโหมดต่อสู้นะครับแต่เราจะมาเล่นอีกโหมดหนึ่งเป็นโหมดของหน่วยพิทักษ์โลกของอ่า Ultraman Nexus นั่นก็คือโหมดของ Night Rider อ่าโหมดที่สองนะฮะซึ่งเราจะได้เล่นเป็นไอโคมงพระเอก Ultraman Nexus หรือที่เป็นอุลตร้าแมนโนอานั่นแหละอ่างั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าฮะ โอเคเราอยู่ในห้อง ซี ไอ ซี
あなたの働く現場は戦場です。
นายน่ะเป็นสมาชิกใหม่เหรอ
体力、知力、
โอเค
判断力、
นายจะต้องฝึกฝน
すべてにおいて極限まで鍛え抜く必要があります。
อันนี้ก็เหมือนเป็น ซี ไอ ซีเป็นคนที่คอยแนะนำว่าเออเราควรจะจัดการอะไรบ้าง
それでは、トレーニングプログラムを始めましょう。
เป็นเรื่องของปรึกษาของเหล่าสัตว์ประหลาดเนี่ยแบบว่าเวลาเออ เจอสัตว์ประหลาดเนี่ย จุดอ่อนมันอยู่ตรงไหน เราควรจะทำยังไงดี เออ เรียกว่าเป็นบทสำคัญเหมือนกันนะเออ มีแบบพูดคุยหรืออะไรก็ตาม โอเค สิ่งที่เราต้องอ่าจะต้องทำก็คือ <coughs> แป๊บนะผมขอดื่มน้ำก่อน โอเค คุณจะเห็นสังเกตอ่าพารากราฟตรงกลาง เอ้ยไม่ใช่ ตรงด้านขวา เป็นเส้นแมงมุมอะไรเงี้ยน่ะ อ่า ตอนนี้มันยังจุดต่ำอยู่ จุดสีแดงๆนั่นคือจุดความสามารถของเรายังตกต่ำอยู่ เราจะต้องเล่นโหมด Night Rider ประมาณสามโหมด เราจะเริ่มจากโหมด A ก่อนนะครับผม ไป let's go อันนี้เป็นฝึกการยิงปืนในภาคสนาม
こちら顧問。
教官の平木しおりよ。
โอเค พร้อมหรือยัง
何か質問はある？
อ่า เราจะเป็นเจ้าหน้าที่ถือปืน
でもスリーサイズは秘密だからね。
เราด้วยนะจ๊ะ ยิงให้เต็มที่ อือฮึ โอเค พร้อมยัง อ่า อันนี้ผมไม่รู้ภาษาญี่ปุ่นนะ ดังนั้นผมก็พูดอะไรไม่ได้มาก เอาเป็นว่าสิ่งที่เราต้องทำก็คือ ยิงพวกเป้าที่วางอยู่บนไอเนี่ยแหละ ตามจุดต่างๆ ยิงให้ครบภายในเวลาอันรวดเร็ว และยิ่งใช้กระสุนให้น้อยด้วย พร้อมยังพร้อม
はい。
トレーニングプログラム始め。
ยิงไปเลย โอเค รีบไปให้เร็วที่สุด
乱数把握しろ。
รีบไปรีบไปรีบไป อันเดียวอยู่ไหน หาก่อน อ๋อนู่นเนี่ยโหอยู่นู่นเลย โอเค เรียบร้อย
はい、そこまで。
โอเค สถิติคือ สิบเจ็ด วินาที ความแม่นยำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ พอยัง อ่ะ เดี๋ยวจะเล่นดูอีกสักตาหนึ่งฮะ โอเค เอาอีกสักรอบหนึ่งนะ
はい。
มา
こちら顧問。
เจ้าหน้าที่โคมงครับ
トレーニングプログラム始め。
ไป เนี่ย ตามจุดมันก็สุ่มบ้างนะ ไม่ใช่ว่าจะอยู่แต่ที่เดิมๆ โอเค เราสามารถเปลี่ยนปืนได้โดยการกด โอ นะฮะ เป็นปืนแบบเล็งได้ อืม อืมนั่นแหละเล็งเอา เร็วเร็ว แต่ว่าไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ถ้าถ้าเล่นในโหมดเนี่ย ให้เอาแบบปืนแบบยิงกลๆอัดรัวๆดีกว่าไม่งั้นจะเสียเวลามาก ก็ประมาณนี้แหละ
はい、そこまで。
โอเคตอนนี้เวลาเลยเหลือประมาณสิบวินาทีถือว่าใช้เวลาเยอะไปมากกว่าเดิม ดังนั้นถ้าจะเล่นปืนอ่าเล่นปืนในโหมดเนี่ยให้เป็นปืนแบบปืนกลอัตโนมัติยิงไปเรื่อยๆดีกว่าอย่าเอาปืนแบบเล็งไม่งั้นจะไม่เหมาะ โอเค
いえ。
อ่ะทีนี้เราก็จะเห็นไหมฮะคุณเห็นด้านขวาไหมฮะว่า status ของเราเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างมันจะมีจุดสีแดงๆเพิ่มขึ้นมา ทีนี้เราจะมาเล่นโหมด B กันฮะโหมด B คืออะไรเรามาดูกันก่อน
こちら顧問。
ที่โคมงครับ อันนี้เป็นโหมดอ่าเล็งซ้อมเป้ายิงปืน เราต้องเล็งเป้าให้เป็นให้แม่นๆดังนั้นผมจะแนะนำว่าให้ใช้ปืนอ่าปืนไรเฟิลแบบเอ้ยไม่ใช่ดิปืนแบบเล็งอ่ะเอาแบบเล็ง sniper แบบเล็งดีกว่ามันจะช่วยแม่นยำ
はい。
トレーニングプログラム始め。
เอา เอาใหม่เอาใหม่ โอเค ไป โอ้ยเชี่ยพืช เอ้ย เมาส์เมาส์เมาส์อนาล็อกเมาส์เป็นอะไร โอ้หมดพอดี
はい、そこまで。
โอ้เนี่ยดูความแม่นยำเนี่ยเราเสียกระสุนไปเยอะมากเราต้องใช้กระสุนให้น้อยที่สุดและทำเวลาให้เร็วที่สุดเราต้องแม่นยำสมาธิดีๆฮะ เอาใหม่ฮะเดี๋ยวทำอีกรอบนึง
トレーニングプログラム始め。
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเล็ง เอานี้ก่อนเออ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอานี้ก่อน โอเคค่อยย้อนย้อนใหม่ อันนึงอันนึง มาโอเคมา
はい、そこまで。
โอเคร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว เรียบร้อยกว่าจะได้พอแล้ว
いえ。
โอเคกว่าจะเล่นได้นี่มันใช้เวลาไปเยอะเหมือนกันเออ เนี่ยเห็นค่าด้านขวาไหมฮะมันเริ่มเยอะขึ้นแล้วโอเคเราจะมาเล่นโหมดที่สามกัน โอเคอันนี้จะเป็นโหมดแบบ Strike Formation คือการประกอบยานฮะเราจะมีการจับเวลาแล้วก็พยายามให้มันแบบกด โอ เพื่อให้มันประกอบกันให้ได้มันจะมีจุดที่มันต้องตรงกันอยู่อ่ะเดี๋ยวมาลองดูฮะ
チェスターアルファ
เนี่ยเราเห็นเส้นสีฟ้าฟ้าเรือนแสงไหมฮะเราต้องทำให้ตรงกลางของยานเนี่ยมันเข้าประกอบกันให้มันให้มันตรงกันนะฮะไม่งั้นจะพลาดอย่างเงี้ยดูนะ Simulation ล้มเหลว เอาใหม่เอาใหม่อ่ะสาธิตแล้วนะโอเคต่อมาเอาดั้งเอาบ้างเอาบ้างโอเคมา เอ่อ โอเคได้อยู่ ยี่สิบสี่วิโอเคไหว ทำต่อไป ฝึกให้ชำนาญนะ โอเคยี่สิบห้าวิไปชำนาญขึ้น ต้องต้องกลางจริงๆฮะ โอ้ไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้นี่ไม่ได้
チェスターアルファコネクション。
โอเคไวขึ้นอยู่ พอแล้วพอแล้ว ค่า status เพิ่มขึ้น เอาแล้วพี่แล้วพวกเราจะเล่นไปทำไมอ่ะอ๋อมันจะปลดล็อกเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆถ้าเราเล่นจนค่า status ด้านขวาเนี่ยมันเต็มเกรดเต็มแล้วอ่ะเดี๋ยวผมจะเล่นไปเรื่อยๆแล้วกันนะ
Six and a half hours later.
โอเคครับและนี่ก็คือผลลัพธ์ที่ได้มา
トレーニングノルマ達成です。
โอเคการฝึกฝนเสร็จเรียบร้อยครับ
あなたは正式にナイトレーダーの一員となりました。
ตอนนี้คุณก็เป็นสมาชิกหน่วยไนท์ไรเดอร์อย่างเต็มตัว ถ้า status เต็มปุ๊บโอเคเราก็จะได้โหมดเพิ่มมาอีกหนึ่งโหมดไอ้สองโหมดเดแต่ว่าเอ็มเอาแค่โหมดแรกเพราะว่าโหมดแรกจะเป็นโหมดเสริมแล้วป่ะเรามาเล่นกันเลยดีกว่าครับโหมดนี้ โอเคตอนนี้พบพบสัตว์ประหลาดแล้ว ขอให้หน่วยไนท์ไรเดอร์ทุกคนประจำการด่วนไป ลุยเลยลุยลุยลุยไปแล้วแล้วแม่งมาคนเดียว <laughs> ทำไมครูมงเห็นหน้าอยู่คนเดียว โอเค ยาล่องหนไนท์ไรเดอร์มาแล้ว อ่ะถึงพื้นที่ประจำการ
こちら顧問。
พื้นที่ของมึง
エリア内に有人反応なし。
นี่เหมือนจำลองสถานการณ์เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเลยเหมือนแบบเหมือนเล่นในในซีรีส์เป๊ะ
第二種警戒解除。
シーアイシー作戦ポイントに到着。
何分後か分かりませんが、その周辺にビーストが発生すると思われます。
ผมไม่รู้นะผมจะพูดยังไงดี บางทีพวกบีสอาจจะอยู่แถวนี้ก็ได้มั้งครับ
何分後かわからないって？
ผมไม่รู้ภาษาญี่ปุ่นนะผมก็ช่วยอะไรไม่ได้มาก
ビーストタイプが不明なので、副隊長と石堀隊員はチェスターで待機。
เชสเตอร์มา
他の方は地上戦の準備をしてください。
จัดการบีส
了解。各自スタンバイ。ビーストに気をつけろ。
เริ่มจัดการบีสได้โอเคไป เจ้าหน้าที่ครับ ไม่มี มาแล้วพวกมันมาแล้ว หลบก่อน ไป แล้วเมื่อเราไปชนไอตราสัญลักษณ์ของ Nexus เนี่ยเราก็จะได้ item เพิ่ม มันจะมี item ที่แบบเป็นแกลเลอรี่เก็บเหมือนเราเก็บข้อมูล Data เสริม ระวังด้วยโอเคมีพวกฝูงเครื่องบินมา อ้วเจ็บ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  หลบก่อนหลบก่อน หลบก่อน เก็บเก็บข้อมูลให้มากสุด ถอยมา โอเคเรียบเรียบร้อยเก็บให้หมดเยอะๆมาเลยแค่ไม่กี่อันแล้วฮะแป๊บเดียวเองฮะ มาที่ไหน เก็บโอเคเมื่อเก็บตรงนี้ปุ๊บเก็บข้อมูล Data แค่นั้นก็จบแล้วฮะ เฮ้ยเก็บ
こちら顧問、目標データ確保。
เจ้าหน้าที่โคมงตอนนี้เก็บข้อมูลมันเรียบร้อยแล้วครับ โอเค
シーアイシー、
ซี ไอ ซี
顧問が目標データ量を確保しました。
ตอนนี้โคมงเก็บข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะ
了解です。
เข้าใจแล้วครับ
顧問隊員は
เจ้าหน้าที่โคมงช่วยนำข้อมูลของบริสนั้นมาให้ทางนี้ด่วนครับ
チェスターと合流して帰還してください。
顧問、聞こえるか？
โคมงได้ยินหรือเปล่า
合流ポイントに向かうんだ。
เอาข้อมูลพวกนี้ไปให้เขานะเข้าใจไหม
いいな。はい。
ครับ นี่แล้วก็จะได้การ์ด อะไรพูดอะไรที่ขึ้นอย่างเงี้ย โอเคได้ทั้งหมดใหม่ๆเยอะแยะ แล้วเมื่อเราได้ข้อมูลครบปุ๊บเอาไปทำอะไรได้เหรอก็อยู่ที่โหมดนี้ครับผม โหมดที่ห้า ไป อ่าเป็นโหมดแกลเลอรี่นี่เอง
シークレットファイルにようこそ。
เป็นโหมดข้อมูลไฟล์ที่เราสู้กับพวก
ここは集めた画像を閲覧することができるモードです。
beast เมื่อกี้แล้วเราก็จะได้ข้อมูลมาอ่า
コンプリート目指して頑張ってください。
ขอให้พยายามต่อไปนะคะเล่นหลายๆรอบเพื่อเอาข้อมูลมา นี่ได้ข้อมูลเพียบเลย ที่มียาจุนเหล่าสมาชิกของ Knight Rider เยอะแยะมาก มีทั้งหมดประมาณ สี่สิบห้า ไฟล์นะฮะก็พยายามเล่นกันไปแล้วกันครับผมจะยังไม่อะไรมากผมแค่มาเล่นให้ดูเฉยๆว่า จะเล่นเป็น Knight Rider ต้องทำยังไงบ้างกว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับไอโหมด Knight Rider ของ Ultraman Nexus ครับผมซึ่งถ้าเราจะจนกว่าเราจะเล่นไปเล่นโหมดล่าสัตว์ประหลาดนี่เราต้องเล่นประมาณ เล่นแต่ละโหมดนี่รอบไปประมาณสามสิบรอบว่าได้นะมั้งผมพูดอย่างนี้นะอาจจะดูเวอร์ไปนิดนึงแต่ก็เป็นไปได้ โอเคก็จบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์ Subscribe แชร์คอมเมนต์เยอะๆเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอลาตัวไปก่อนสวัสดีครับ